เธอปวดร้าวสักแค่ไหนฉันยิ่งรู้สึกดี
เธอไม่ได้ฆ่าพันเล ฉันต่างหากที่เป็นคนฆ่า
พ่อเลี้ยงก็ไม่ต่างจากพี่ทูลหรอก ผู้ชายที่ไม่เคยเห็นค่าคุณ น่าสมเพชนะ คุณต้องกลับมาแพ้สายเลือดของพี่ทูลอีก ถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบนั้น ฆ่าพ่อเลี้ยงซะ และแผนทุกอย่าง จะกลับมาอยู่ในมือคุณ ว่าไงลูก อาเห็นคุณพ่อลูกศรดูเครียดๆนะ เอาน้ำส้มให้คุณพ่อนะ คุณพ่อจะได้ดีขึ้น
ค่ะอาปับ
ไป
ปลดไอ้ปัดออกจากทุกตำแหน่งในโรงแรม แล้วห้ามมันเข้าไปเหยียบในนั้นอีก
พ่อคะ
ว่าไงคะ
น้ำส้มเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ชื่นใจไหมคะ
อร่อยสุดๆเลย
ถ้าแกยอมทำตามที่พ่อเลี้ยงบอก แกอาจจะไม่ต้องหย่าก็ได้นะ
ฉันจะไม่ยอมจบแค่นี้
แล้วแกจะทำยังไง พ่อเลี้ยงโกรธแกมากขนาดเนี้ยเขาไม่ฆ่าแกก็บุญแล้วนะ
ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ฉันต้องได้แก้แค้น
สร้อยสนสร้อยสน เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย สร้อยสน
พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยง ไม่นะ
เขาตายแล้ว
ไม่จริง ไม่จริงฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจนะปัดฉันไม่ได้อยากให้พ่อเลี้ยงตายฉันไม่ได้ตั้งใจนะทำไงดีอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ใจเย็นนะ เธอต้องตั้งสติ
ไม่ พ่อเลี้ยงฉันไม่ได้ตั้งใจปัดต้องช่วยฉันนะฉันไม่อยากติดคุกต้องช่วยฉันนะ ปัดต้องช่วยฉันนะ
<laughs> เป็นไง เงียบทำไมล่ะ เธอควรจะดีใจมากกว่านะ ที่เธอไม่ได้ฆ่า
แกเลวมาก แกฆ่าพ่อเลี้ยง แล้วแกก็ทำให้ฉันต้องทนทุกข์ อยู่กับความผิดที่ฉันไม่ได้ทำมาจนถึงวันนี้
ความผิดมันไม่อยู่ที่ใครฆ่า มันอยู่ที่ความซื่อสัตย์ของเธอกับพ่อเลี้ยงมากกว่า เพราะว่าตอนนั้นถ้าเธอซื่อสัตย์ เธอคงไม่มาเอากับฉัน และเรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้น <laughs> ผัวแกฉันยังฆ่าได้เลย แล้วทำไมลูกแกฉันจะฆ่าไม่ได้
อย่าทำอะไรลูกศรนะ
แต่มันจะเป็นวิธีเดียว ที่ทำให้ฉัน ได้พันอะไรกลับคืนมา
ฉันคืนพนารายให้แกแน่ แต่ฉันขอเวลาอีกนิดเดียว
แต่เธอขอมากไปแล้ว ยิ่งนานวัน ฉันยิ่งรู้สึกว่าพวกแกรวมหัวกัน พยายามให้ฉันออกห่างจากพันนารายณ์ขึ้นทุกที
ฉันไม่เคยอยากได้พรรณรายเลย แกก็รู้ สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ คือการแก้แค้น
มันก็อยู่ที่ข้อตกลง ที่แกทำให้ฉันเชื่อ ว่าสิ่งที่แกพูด แกทำมันได้หรือเปล่า
ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมด่วน เพราะฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบด้วยตัวของฉันเอง เนื่องจากตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงหุ้นเกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนได้ทราบ แต่คุณลูกศรซึ่งเป็นหุ้นส่วนใหญ่ ต้องการให้ฉันมีส่วนในการตัดสินใจทุกเรื่องเหมือนเดิม วันนี้ฉันจึงอยากจะแจ้งทุกคนทราบในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายในเรื่องหุ้นเกิดขึ้น ต่อไปนี้คุณปัด และคุณลูกศร จะมาดำรงตำแหน่งรองประธานพรรณราย ซึ่งคุณลูกศรเนี่ย จะดูแลพรรณรายในส่วนของกรุงเทพและภาคเหนือทั้งหมด ส่วนคุณปัด จะดูแลพรรณรายในทุกๆจังหวัดที่เหลือทั้งหมด
ผมก็หวังว่า หุ้นส่วนใหญ่ของพันนารายณ์ จะไม่คัดค้านนะครับ
ไม่ค่ะ แต่ถ้าปัดบริหารไม่ดี ทำพรรณรายตกต่ำ สอนก็อาจจะต้องขอคืน
ฉันจะไม่ตอบ
สอนจะไม่ถาม ว่าทำไมแม่ถึงยอมให้อปัดอยู่ที่นี่ เพราะแม่ยอมให้สอนรับหุ้นตามพินัยกรรม และยอมให้สอน เข้ามาบริหารงาน ทั้งที่แม่จะไม่ยอมก็ได้ มันแสดงถึงเจตนาของแม่อย่างชัดเจนแล้ว ว่าแม่เห็นแก่พ่อพันลือ และแม่ก็ไม่ได้อยากให้อปัดได้โรงแรมไป ดังนั้น สอนจะรอวันที่แม่หมดเหตุผลที่จะอยู่ในกำมือของอาปัด และสอนอยากจะบอกแม่ว่าสอนพร้อมเสมอ ที่จะอยู่เคียงข้างแม่ สอนรักแม่
จุดอ่อนที่ตัวฉัน อยู่ตรงที่หัวใจที่ทำเป็นแรงที่ฉันแสดงแทบขาดใจ อยากจะได้ความรัก อยากมีคนเข้าใจแล้วมันยังไง
กลัวว่าถ้าคุณยายยกหุ้นมาให้แล้วผมทำเจ๊งเนี่ยคุณยายเสียใจแย่เลย
หุ้น แล้วเดี๋ยวสร้อยจะคำนวณมูลค่าให้
งานคืบหน้าขนาดนี้ เงินที่เหลือทั้งหมดก็คง
งวดสุดท้ายเมื่องานจบ
สิ่งที่เคยทำกับฉันรับมันขึ้นกลับไป โลกใบเดิมที่สดใสเปลี่ยนเป็นโลกที่มืดดำเพียงเพราะการกระทำ